สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ วันนี้นะคะแอดก็กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเริ่มทำแนวทางนะคะ ทยอยลงแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะ ท่านที่ว่างๆนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พักผ่อนเสร็จแล้วเนาะ ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็เข้ามาดูนะคะ แนวทางหวยไทย หวยลาวพัฒนา หวยฮานอยนะคะ ก็จะเริ่มทำเริ่มลงให้นะคะ ทุกคนพักเหนื่อยกันเสร็จแล้วนะคะ ก็แวะเข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะทุกคน อันนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ มาเจอกันนะคะ หลังปีใหม่เนาะ ดับเอาไม่อยู่ค่ะ เลขเคลื่อนจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเลื่อนออกนะคะ ทุกคนมันเลื่อนออก เพราะว่าเลื่อนออกทีไรเลขดับเอาไม่อยู่ทุกทีเลยนะคะ ทุกคน ก็หลุดจริงๆนะคะ หลุดจริงๆก็ขออภัยนะคะ ขออภัย หลุดเนาะ มาสอง สองตัวเลยนะคะ สอง สองค่ะ ทุกคน สอง สองมาทั้งหลักร้อยนะคะ มาทั้งล่างเลยนะคะ หวยออกนะคะ หวยออกตัวเดิมค่ะ สอง ห้า หก ค่ะ รอบนี้เป็น สอง ห้า หก สอง สอง นะคะ แอดนึกว่าแอดดูผลหวยผิดนะคะ ก็เลยห่วย ดูสามรอบนะคะ ทุกคน แอดก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีก แอดนึกว่าแอด แอดอ่านผลหวยผิดนะคะ แอดนึกว่าแอดดูผลหวยผิดวันนะคะ ทุกคน แต่พอไปเห็นเลขหน้ามันเป็น สี่เจ็ดสอง ก็เออถูกวันเฮ้ย แล้วก็เลยไปดูในไลฟ์สดนะคะ ไปดูในคอมเมนต์เขานะคะ ทุกคน เออ เห็นคนด่านี่ก็แสดงว่าแม่นแล้วค่ะ <laughs> มันออกบน สอง ห้า หก นะคะ ล่างออก สอง สอง อีหลีเฮ้ย โอ้ย หามันนี่ โอ้ย จะแม่นถือกินตอนรับปีใหม่ค่ะเฮ้ย เอาได้กันอยู่บ่ค่ะ ใครได้ใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะ ทุกคน เออ เอ้ย อัน อีหยังกะสิเอาคักๆบ่ค่ะ โอ้ ต้นปีนะคะ โดนตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ แอดค่ะ อ่ะ สู้กันต่อไปค่ะ ทุกคน วันจันทร์ยังมีนะคะ พุธยังมี ศุกร์ยังมีนะคะ เจอตั้งแต่ต้นปี โอ้ย เมื่อยล้าค่ะ แอดว่าสัน เอาสู้ๆทุกคนนะคะ แนวทางนะคะ หลายวันหลายนะคะ กว่าจะออกนะคะ เลื่อนเมิดแล้วค่ะ เคลื่อนเลขเคลื่อนค่ะ ทุกคน เคลื่อนเมิดแล้วเด้อ เอาสู้ๆกันต่อไปนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ แนวทางคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางเลขดับนะคะ ทุกคน เป็นแนวทางเลขดับ เป็นแนวทาง เอ่อ เป็นแนวทางสถิตินะคะ สถิติแล้วก็เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง เอ่อ เลขไหลนะคะ ทุกคนหลังปีใหม่เนาะ เอาสู้กันต่อไปค่ะ ทุกคน หวยคือมาแนวนี้เฮ้ย เอา เฮายังเมาปีใหม่อยู่ค่ะ ยังอึนมึนงงอยู่นะคะ แอดก็อัดคลิปแบบ <laughs> อัดคลิปแบบ เออ เออ เออหน่อยนะคะ เอา เหนื่อยด้วยนะคะ ทุกคน เหนื่อยด้วยนะคะ ยังไม่ทันได้พักได้ผ่อนนะคะ เพิ่งจะกินข้าวเสร็จนะคะ เออ เพิ่งจะได้ กินข้าวเสร็จนะคะ เจอผลหวยลาวสลบอีกเหนื่อยคูณสองเข้าไปอีกนะคะ ทุกคน โอ้ยจะหวยอีหยังดอกคือจะแม่นอีหยังออกดอกเนาะอ่ะ แอดก็บ่มีแห้งละค่ะ มาอัดคลิปนะคะ ไม่มีแรงนะคะ เออด้วยนะคะ ทุกคนคุยกับทุกคนนี่แหละค่ะ เอาเลขดังเลขดับสถิตินะคะ ที่เหลือก็จะทยอยลงให้นะคะ ทุกคนทยอยลงให้ทั้งหวยไทยแล้วก็ไอ้นี่เด้ออย่าฝ่าวเร่งเอาน้ำแอดเด้อแอดก็เมื่อยคือกันค่ะ เมื่อยคือกันค่ะ โอ้ยจะเป็นอีหยังดอก อันว่าสิได้ค่าน้ำมันรถว่าซั่น โอ้ยสลบกันเป็นแถวเลยค่ะนี่แอดก็สิ รอทำแนวทางอัดคลิปหวยฮานอยให้ทุกคนเสร็จก็จะนอนพักก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ แนวทาง หรืออาจจะอัดคลิปหวยลาวไว้ก่อนก็ได้นะคะ โอ้โหก็เมื่อยเนาะเฮ้ย หลังปีใหม่ หลังปีใหม่แนวทางช้าหน่อยนะคะ ทุกคนจูนเครื่องใหม่นะคะ จูนเครื่องใหม่ค่ะหวยสติสตังค์กับบ่ทันได้มาจากเมืองลาวแล้วค่ะ เอามาต่อกันเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เอาอยู่นะคะหวยหกคู่ล่างนี่คือแม่นเถอะเฮ้ยเอาอยู่ตลอดเลยนะคะ เอาขอให้เป็นอย่างนี้ทุกงวดนะคะ เพื่อที่จะได้ลดต้นทุนให้ เอฟ ซี เนาะเอ่อพวกนี้จะเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ บนทำไม่ได้ค่ะ บนทำไม่ได้เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคน เอ่อค่อยๆดูไปนะคะ สูตรไหนดีสูตรไหนปังสูตรไหนเข้านะคะ โอ้ย อันแอดกันนี้ไปนำอันอันอ่าดับนะคะ ดับมาดูกันนะคะ ว่าอะไรเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ค่อยดูทีหลังเนาะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ แล้วก็สูตรไหนไม่เข้านะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเลขดับนะคะ เอาไม่อยู่ค่ะ เลขดับเอาไม่อยู่เลยค่ะ ทุกคนโอ้ยตายแอดแลนเลยเลยค่ะ อาจารย์ปัญญานี่เข้าเต็มเต็มเลยนะคะ แอดก็เมา แอดก็เมาแนวทางค่ะ แอดก็เมาแนวทางจะเป็นอีหยังเป็นอีหยังเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งด่าแอดนะคะ ทุกคน โอ้ยกะ โอ้ยฝ่าวมาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี หลุดยังวะ อ้าวดับสองหลุดนะคะ หลุดตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ก็เพราะว่ามันเคลื่อนวันออกนะคะ แต่ว่าวันจันทร์นี่แอดว่าเหมือนรู้สึกว่าจะดับไม่อยู่เลยนะคะแอดคิดว่ามันจะมาแล้วนะคะ อย่าพึ่งเด้อรอดูทรงไปก่อนนะคะ เลขดับนี่อย่าพึ่งเอาไปใช้นะคะ ทุกคนมันต้นปีค่ะ มันต้นปีนะคะ เพราะหวยมันมันมามันมาแบบทรงทางนี้เนาะเราก็อย่าพึ่งไอ้นี่เลขดับนะคะ เลขดับนะคะแอดแนะนำให้ทุกคนดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ เลขดับทางช่องนะคะ เพราะว่ามันเคลื่อนวันออกนะคะ แล้วมันก็ต้นปีปีใหม่ด้วยนะคะเผื่อทิศทางมัน เผื่อทิศทางมันเปลี่ยนนะคะ ทุกคนเผื่อเผื่อทิศทางหวยมันเปลี่ยนนะคะ ดูเป็นทรงดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ทุกคน อัน เอฟ ซี ก็จะบอกให้แอดแก้อีหยังเนี่ยเนาะแอดก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะทยอยตอบคอมเมนต์เด้อค่ะเดี๋ยวทยอยตอบคนคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนอย่าว่ากันเด้อเดี๋ยวแอดไปทยอยตอบคอมเมนต์อันไหนที่เขียนวันที่ผิดเขียนปีผิดนะคะก็ขออภัยนะคะเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะคะเอามาเบิ่งดับค่ะเลขดับนะคะทุกคนเลขดับโอ้นี่อาจารย์ปัญญาเข้าเต็มๆเลยนะคะสูตรล้านเข้าโอ้หลักร้อยก็เข้านะคะเสียดายนะคะทุกคนสูตรล้านนั่นโอ้ยไอ้ทำไมนางไม่ให้หกกับเก้าเลยเฮ้ยอันหวยมันสิออกแต่หกกับเก้านี่บ่ทั้งหวยไทยหวยลาวนี่เฮ้ยสิได้ซื้ออยู่แค่นี่แหมเอางวดนี้มันให้ดับแบบนี้นะคะดับสามเดี๋ยวไปดูสถิติกันก่อนนะคะสถิติก็วันจันทร์นะคะสามไม่มาเลยนะคะแต่แอดว่านะคะแอดว่าวันจันทร์นี้เหมือนมันจะมานะคะเหมือนมันจะมาเพราะว่าสูตรดับนี้มันให้สามนะคะโอ้โหแอดมีความรู้สึกว่าสามจะมานะคะอันนี้เซนส์มันบอกนะคะหรือว่าเซนส์แอดจะตายบ่แต่ว่าตามสูตรนะคะสูตรให้ดับสามแต่แอดว่าดับไม่อยู่ค่ะหวยเส้นข่อยมันบอกว่าสามสิมาค่ะ ห่วยงวดก่อนนี่ก็เส้นมันบอกว่าอันคือจังสีดับบ่อยู่เด้ค่ะเพราะว่ามันวันเคลื่อนนะคะถ้าวันเคลื่อนทีไรนี่จะดับไม่ค่อยอยู่นะคะทุกคนเอามาดูนะคะผลหวยออกวันศุกร์นะคะวันศุกร์เนาะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ดูสถิตินะคะเดี๋ยวให้ดูสถิติวันจันทร์นะคะนี่เราดูผลวันศุกร์ก่อนนะคะสองห้าหกสองสองนะคะหวยออกตัวเก่านะคะสองหลักร้อยมาแล้วนะคะสองหลักร้อยมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะติ๊กติ๊กเพิ่มไปหน่อยนะคะทุกคนติ๊กเพิ่มไปหน่อยค่ะอันนี้ก็ติ๊กเพิ่มไปแล้วนะคะสองนะคะสองเพิ่มมาอีกสามครั้งนะคะโอ้มาแรงเลยนะคะสองเพิ่มไปสองตัวหาเพิ่มไปหนึ่งตัวเพิ่มไปแล้วนะคะหกเพิ่มไปหนึ่งตัวเดี๋ยวแอดเอาปากกาได้เพิ่มให้สองห้าปากกาสีน้ำเงินเอาหกคือเป็นปากกาสีดำค่ะหกนะคะแสดงว่าหกยังไม่ได้เพิ่มด้วยดิหกมันต้องเป็นปากกาสีน้ำเงินสิค่ะแอดไปเพิ่มตัวใดเนาะบาทนี่ห่วยบ่แม่นข่อยเมาอันนี้บ่เฮ้ยหกแอดไปเพิ่มตัวใดเฮ้ยหกโอ้ยแอดเพิ่มหกผิดตัวดันมาเพิ่มอยู่หลักร้อยพี่ค่ะตายบ่บาน เอฟ ซี โอ้ยแอดมินพวกเจ้าโอ้ยแอดเพิ่มผิดค่ะหกมันต้องมาเพิ่มอยู่ตรงนี้นะคะแอดดันมาเพิ่มตรงนี้หกมันเป็นสามเหมือนเดิมหลักร้อยหนึ่งสองนะคะสามนะคะทุกคนอ่ะมาดูสถิติของวันจันทร์นะคะมาดูสถิติของวันจันทร์เลยนะคะตัวไหนนะคะอ้าวก็สิออกแต่ตัวเก่านี่บ่เฮ้ยวันจันทร์นะคะสองหกห้าเก้าสองนะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะมันจะดึงสองดึงหกดึงห้านะคะดึงเก้าลงมานะคะมันก็สิออกตัวเก่านะคะสองหกห้าเก้าสองอ่ะออกสามงวดติดเอาจัดไปนะคะแล้วก็สามนะคะสามยังไม่มาแต่แอดว่าสามมาแล้วนะคะนี่งวดวันจันทร์นี่แหละสามที่มาบ่แต่สูตรดับมันให้ดับสามนะคะแต่ว่าสามก็ยังไม่มาเลยแต่แอดว่าสามมาค่ะงวดนี้แอดว่าดับบ่อยู่เอา หวยเฮามาลงขันกันบ่ใครว่าสามดับอยู่บ้างหวยแอดมีเส้นว่ามันดับบ่อยู่ค่ะ เซนแอดบอกว่าดับไม่อยู่นะคะ เซนแอดบอกว่าสามจะมาแล้วค่ะ เอาทุกคนว่าสามมาบ่แอดแอดว่าสามมาหวย เออมันดับดับตัวใดข่อยสิอัดตัวนั้นเลย ก็สร้างแล้วนี่เนาะมันสามยังไม่มาเลยนะคะมันเป็นตัวที่น่าเฝ้าระวังมากนะคะทุกคนเออแอดว่ามันสิมามือนี่แหละค่ะ มันจะมาวันจันทร์นี่แหละค่ะสามนะคะอ่ามาดูสถิตินะคะสถิตินะคะโอ้เลขล่างก็ให้สองเนาะ โอ้สถิตินะคะเจ็ดแปดเก้าหลุดแล้วนะคะเจ็ดแปดเก้าหลุดแล้วค่ะทุกคนนะคะหนึ่งห้าเก้าทำงานค่ะหนึ่งห้าเก้าทำงานเลยได้นี่หนึ่งห้าเก้าเนาะหนึ่งห้าเก้านะคะหวยออกเนาะสองห้าหกสองสองนะคะเข้าไปที่ห้านะคะ หวยสองลันแล้วนะคะทุกคนสองคือลั่นเนาะบัด สองและอะไรต่อคะทุกคน หวยสองนั้นมันสิบ่สามบ่อวดหน้ามันก็สิเป็นสามแล้วค่ะวันจันทร์นะคะแต่ว่าวันจันทร์นะคะสามไม่มาเลยนะคะตามสถิติก็คือสามไม่มาเลยนะคะ ตามสถิติแล้วนะคะวันจันทร์มีสามไม่มาเลยนะคะแต่ว่าข่อยว่ามันสิมางวดนี่แหละมันไม่มาเพราะว่า มันยังไม่ให้ดับสามนะคะนี่รอบนี้มันให้ดับสามนะคะ ดับสามนี่ ต้นปีอย่าเพิ่งใช้นะคะสำหรับแอดแอดแอดไม่สนใจเลขดับนะคะแอดว่ามันมันมันสีมาเด้เฮ้ย หวยแอดไม่สนใจเลขดับนะคะแต่ถ้าใครสนใจเลขดับก็ลองพิจารณาดูนะคะมันดับบ่อยู่เลยค่ะ มันเคลื่อนเด้ปีใหม่เด้ปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นะคะมันเคลื่อนนะคะทุกคนเอามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะสูตรยี่สิบห้าคู่เข้านะคะ หวยแอดเห็นแบบๆอยู่ได้เฮ้ยสูตรไหนเข้าบ้างนะคะนี่สูตรสูตรอันนี้ก็เอาอยู่นะคะสูตรอันนี้เอาอยู่สูตรนี้เข้าแต่ตารางสองตัวเดียวนะคะแต่มันก็จับได้เบิ้ลได้หามนะคะหวยก็มาเบิ้ลเนาะ อันนี้ก็หนึ่งห้าเก้าประกบเก้าศูนย์แปดโบมาโบแมนนะคะมันต้องประกบเอ่อ หกนะคะเออนี่มันประกบเป็นหาเข้ากับกลับหัวเป็นหกเอาแล้วเนาะเออว่ะ อันนี้ยี่สิบห้าคู่เข้าไปที่สองนะคะโอ้ยอันนี้เข้าไอ้งบน้อยก็หลุดนะคะงบน้อยหลุดนะคะอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญานี่เข้าเต็มๆเลยนะคะอาจารย์ปัญญานี่เข้าหกห้าตัวเน้นเลยนะคะสำหรับของอาจารย์ปัญญาของสูตรล้านบ่ ห่วยสูตรล้านกับเขาอยู่ด้วยค่ะสูตรล้านเข้าสองห้าตัวโอ้ยนางไม่มีหกค่ะทุกคน สูตรล้านนะหลักร้อยเข้าอีกแล้วนะคะสูตรนี้หลักร้อยเข้าอีกแล้วนะคะนี่ โอ้ย แอดก็เป็นขี้ถูดตูดทั้งหมดแล้วค่ะ โอ้ยจักสมมติอีหยังเป็นอีหยังหรอค่ะเดี๋ยวทยอยลงให้นะคะแอดคือเพียแท้ จะได้ทำฮานอยให้เขาไหมเนาะคือเหนื่อยแท้ค่ะ นี่นะคะ สูตรล้านนะคะ ตัวบนก็ไม่เข้านะคะ เออหวยออกอยู่แต่หกห้านี่ค่ะ วันจันทร์ก็จะออกอีกนะคะสองหกห้านะคะ เพราะว่าสถิติมันเนาะสถิติวันจันทร์นะคะ ทุกคนหกห้าค่ะมันก็สิออกอยู่แค่นี้ตัวหวยมันก็สิเลี้ยวทนไปสูตรล้านเข้าสองห้าเลยนะคะ ทุกคนเอาสูตรเจ้าแม่บนไม่เข้านะคะ เออ วันจันทร์นี่มันก็จะออกอีกนะคะ วันจันทร์มันก็จะออกสองหกห้าอีก เพราะว่าสถิติมันมาแบบนั้นนะคะอาเลขดับค่ะทุกคนอาตามนี้เลยนะคะ เลขดับแคบค่ะ ดับสามค่ะแต่แอดว่าดับไม่อยู่นะคะ ดับบ่อยู่แล้วแอดเส้นแอดบอกว่าดับบ่อยู่ค่ะอ่าตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวแอดจะทยอยลงแนวทางให้นะคะ ทั้งหวยไทยหวยลาวบ่ต้องย่านบ่ได้เด้อเสาร์อาทิตย์นี้เตรียมรับข้อมูลฉ่ำๆนะคะ เดี๋ยวจะทำหวยฮานอยให้ เอฟ ซี ก่อนนะคะ ค่อยว่ากันเนาะแนวทางอื่นนะคะแอดก็ง่วงนอนค่ะค่ะเหนื่อยค่ะ ทุกคนพักผ่อนกันก่อนเนาะยังไงค่อยว่ากันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ